ชีวิตหาผัวฝรั่งยากแล้วนะฮะ ชีวิตกลับมาปรับอยู่กับแม่ย่ายิ่งยากกว่า ความอดทนคนเรามีขีดจำกัด วันนี้ลองมาฟังคลิปเสียงจากน้องนะคะ ทางอิตาลีเนาะมาเล่าสู่กันฟังประสบการณ์จากเจอแฟนที่ไหนแล้วก็อ่ามาอยู่อิตาลีได้ยังไงนะคะ
โอเคค่ะ หนูก็อยู่อิตาลีตอนนี้น่าจะเข้าปีที่หกแล้วเนาะ รู้รู้จักกับแฟนเนาะ ได้รู้จักกันได้แค่วันเดียวเนาะแล้วก็ เขาไปเที่ยว holiday หนูก็ตอนนั้นหนูก็ทำงานอยู่ที่บาร์ภูเก็ต ตอนนั้นก็เลิกอกหักจากแฟนเนเธอร์แลนด์เนาะพี่จ๋า อกหักจากแฟนเนเธอร์แลนด์ เราก็ตอนนั้นระหว่างเรียนเนาะ เราก็กำลังจะไปสอบแล้วล่ะ แล้วคราวนี้อีกอาทิตย์หน้าจะไปสอบเนาะ ฮอลแลนด์ สอบที่สถานทูตเขาก็โทรมาบอกเลิกกับ กับเรา แล้วก็เลิกกันนะนะ แล้วก็เหมือนเลิกกลางคันอะมันอกหักเนาะหนูก็ ไม่รู้จะไปไหนมันเป็นช่วงที่แบบว่า เอ่อชีวิตสับสนจะไปทางไหนดีว่ามันมองไม่ออกเลยพี่จ๋าจริงๆนะคนเราที่ว่ามันถึงทางตันแล้วมันคิดไม่ออก มันก็ ไปไม่ถูกอ่ะเหมือนคนผีบ้าผีบอนะพี่ แล้วคราวเนี้ยพี่ที่เขาเรียนกับหนูอ่ะที่เขาอยู่เนเธอร์แลนด์นะนะเขาก็เลยพาหนูไปสมัครงานที่ป่าตอง แล้วหนูจะบอกว่ามันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะพี่หนูก็เข้าคนอื่นนะเข้าไปกันง่ายง่ายแต่กับหนูนี่ไปไม่ถึงสักทีนะป่าตองอ่ะหนูก็ไปติดอยู่ที่ภูเก็ตเป็นเดือนเลยนะในเมืองภูเก็ต แล้วคราวเนี้ยพอจะขับรถไปจะไปสมัครงานที่บาร์ฝนก็ตกพี่ เพราะว่าพี่เขาขับรถมอเตอร์ไซค์เขาเป็นเกย์เนาะแต่เขาได้สามีอยู่ที่เนเธอร์แลนด์หนูนี่โชคดีมีเพื่อนดีนะคะเยอะเลยหลายๆคน แล้วคราวเนี้ยเขาก็ จะไปส่งหนูที่จะไปส่งไปสมัครงานหนูอะใจใจจริงอะอยากไปไม่ไปหนูก็กล้าๆกลัวๆเนาะไปทำงานบาร์แล้วคราวนี้หนูก็เลยไปไปก็ไป สามวันอะไปสามวันแล้วก็ไม่ได้ไป ฝนตกติดฝนผลสุดท้ายพี่พลบอกกูไม่ไปส่งมึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะให้อีแอนอันนี้คือพี่อีกคนนะที่รู้จักกันนะนะไปส่งมึงดีกว่าพี่จ๋าเชื่อไหมหนูไปกับพี่คนเนี้ยขนาดไปกลางวันตั้งใจไปอะ รถก็ไปยางแบนก่อนขึ้นเนินอะไรนะที่
Warte.
ที่เขาเป็นที่แบบว่าไหว้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่ทางที่จะลงไปป่าตองอะพี่
Come
หนูไปติดตรงนั้นอันนี้เล่าความเป็นมาก่อนเนาะแล้วคราวเนี้ยหนูอะก็ไป ก็ไปถึงศาลนั่นหนูก็ไปไหว้ยกมือไหว้หนูไม่รู้ว่าเขาขออะไรกันที่นั่นนะหนูก็สาธุเนาะแล้วคราวเนี้ยหนูก็ไปเดินไปหาไปหางานทำอย่างเงี้ยนะไปก็ไปอยู่กับเขา
Guck mal schlank, ich kann daดูนะ
เพราะเราไม่มีต้นทุนเลยพูดง่ายๆอ่ะ เราไม่มีคนส่งเงินเดือนให้กินแล้วพี่พลอ่ะเขาก็อุตส่าห์คนที่เขาช่วยหนูอะนะขยัดเงินเขาอ่ะแบ่งปันมาให้น้องแล้วคราวเนี้ยเขาก็ช่วยหนูทุกอย่างนะซื้อรองเท้าซื้อเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย ก็ลงทุนให้หนูแต่ว่าหนูก็ไปทำงานอยู่กับบาร์นะพี่จ๋าหนูไปอยู่ได้ประมาณเกือบเกือบสองเดือนมั้งไม่นานนะกว่าหนูจะเจอแฟนคนเนี้ย หนูลงไปเที่ยวภูเก็ตตั้งแต่พฤศจิกาแต่ได้ไปทำงานจริงๆเดือนธันวาเนาะเกือบธันวาละพอไปเสร็จปุ๊บ หนูก็ไม่ยอมไปลูกค้าเนาะเพราะหนูไม่ชอบอ่ะ <laughs> หนูก็ก็มีคนมาจีบ หนูจะไปกับแต่คนที่หนูพอใจอะนะแต่เขาไม่ได้บังคับนะเออหนูก็ไปตอนแรกหนูก็กล้ากลัวๆเจ้าของบาร์เขาจะไล่หนูออกอยู่แล้วเพราะหนูก็ไปกินแต่เหล้าที่เขาไอเนี่ยลาลาที่เขาเอาเขาเรียกถวายใช่ไหมแล้วก็ ไปไอเนี่ยซื้อแต่โซดาแล้วก็ไปลาเหล้าเขากินเขาบอกวันๆนะกินแต่เหล้าวันนี้ไม่ไปลูกค้านะมึงหอบกระเป๋าออกจากบาร์ไปเลยมึงเปลี่ยนที่ทำงานไปเลย คือแบบไม่ยอมไปลูกค้าใครมาก็ไม่เอา จนวันนั้นหนูก็กลัวเนาะว่าเขาจะไล่หนูออกจริงๆหน้าตาเขาจริงจังเนาะ แล้วแฟนหนูเขาก็ไปเที่ยวอิตาลีเอยไปเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกที่ภูเก็ตนะนะคนที่อยู่ด้วยกันปัจจุบันที่แต่งงานกันเนี่ย นั่นแหละก็มีเขานั่นแหละที่หนูอะเจอเขาคนแรกแล้วคราวเนี้ย เพื่อนอะเขาไปก่อนก่อนหน้าแล้วสองคน หนูก็ ไปเจอคนนี้เนาะเพื่อนเข้ามาก่อน อย่างเมื่อวานเนี่ยเพื่อนเข้ามาหนูก็ไม่ทันเพื่อนสองคนแล้วมันก็ล่อเนาะหนุ่มอิตาลีสองคนอ่ะมันเป็นเด็กน้อยอ่ะมันก็หล่อจริงๆแล้วหนูไม่รู้ว่ามันเอาเพื่อนมาอีกสองคนแต่เขาเที่ยวอีกที่นึง นั่นแหละแต่ตอนนั้นหนูก็ยังคั่วกับหนุ่มไอ้นี่อยู่นะ เหมือนหนุ่มอาหรับอ่ะแต่เขาไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์เขาไปเล่นฟิตเนสแถวๆนั้นแล้วก็มาจีบกับหนูมาคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็หลอกให้หนูหลายรอบแล้วไอเนี่ยมันก็ไม่เอาหนูไปสักทีมันหลอกให้หนูอะอยู่แต่บาร์ไม่ให้หนูไปผู้ชายด้วยมันก็มานั่งเฝ้าหนูทุกวันแบบนี้เลยพี่ มันบอกว่าทำไมหนูไม่กินน้ำส้มมันนะกินน้ำส้มหนูบอกหนูไม่กินหนูชอบกินเหล้ากินเบียร์เนาะมันก็มาสั่ง drink ให้หนูกินนะแต่มันก็ไม่เอาหนูมันบอกพรุ่งนี้ฉันมาเอามันหลอกอะหลอกให้หนูรออย่างเงี้ย จน จนอีกวันนึงมันนัดหนูอะแต่งหน้าสวยแบบพรุ่งนี้ฉันจะพาเธอไปเที่ยว หนูก็รอไอ้ไอ้หนุ่มไอ้เนี่ยนะอาหรับเนี่ยนะมันไม่มาสักทีเนาะแล้วคราวเนี้ยแม่บาร์เขาก็บอกว่ามึงไม่ต้องไปรอมาแล้วไม่ต้องไปรอมาเลยแล้วคราวเนี้ย หนุ่มอิตาลีที่สองคนแรกอ่ะมันก็พาแฟนหนูแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งไป แล้วคราวเนี้ยแม่ที่บาร์เขาก็ตะโกนว่าก็ตะโกนว่าถ้ามึงไม่ตะครุบเอาวันนี้นะพรุ่งนี้เตรียมกระเป๋าไปเลยเพราะว่าแม่เขาก็ต้องคิดว่าหนูจะต้องไปรอไอ้หนุ่มอาหรับเนาะมันก็น่ารักอะนะ หนูก็เลย ก็เลยแบบเอาไอ้นี่ดีกว่าวะแล้วคือแบบว่าหน้าเขาคมเข้มแล้วมันไว้เขาตอนนั้นเขาไว้เขาสามีหนูอะ หนูก็ดึงเอาเขาเนาะแล้วมานี่แล้วคราวนี้เออหนูก็ได้ดึงกับเขาแล้วคราวนี้หนูไม่คิดว่าเขาจะเดินตามหนูจริงๆดึงมาแล้วคือแบบว่าหนูล็อกว่าคนเนี้ยเป็นลูกค้าฉันเด้อคนอื่นเขาก็ไม่ได้เข้าแล้วถ้าใครดึงก่อนก็ได้แต่ไอเนี้ยมันเดินตามหนู แล้วเพื่อนในกลุ่มเขาบอกโหไอ้นี่ก็ปล่อยให้เขาจูงอย่างกับวัวกับควายตอนนั้นหนูก็สวยนะ <laughs> เพราะว่าเลิกกับแฟนคนเก่าน้ำหนักหนูอ่ะจากห้าสิบสองลดมาเหลือแค่สี่สิบห้าพี่คือเฮิร์ตอะเนาะผอมแล้วก็สวยตอนนั้นยอมรับเลยว่าหน้าเล็กนิดเดียว จากนั้นเขาก็มาเที่ยว holiday เนาะเขาก็มาติดติดหนูเขามาเที่ยวสิบวันมั้งแล้วเรามาเจอกันอีกวันที่สามที่เขามาเที่ยวจากนั้น เขาก็มาติดเอากับหนูไปอยู่ไปอยู่ทุกวันเลยอะนะ คือล็อกตัวหนูเลยอะค่ะ นั่นแหละแล้วก็เขาก็กลับช่วงประมาณประมาณเดือน มกราโทษทีเด้อหนูเป็นหวัดแล้วคราวเนี้ยพอเสร็จปุ๊บมกรา เขาก็กลับไปอิตาลี จากนั้นเขาก็มาเที่ยว holiday เนาะเขาก็มาติดติดหนูเขามาเที่ยวสิบวันมั้งแล้วเรามาเจอกันอีกวันที่สามที่เขามาเที่ยวจากนั้น เขาก็มาติดเอากับหนูไปอยู่ไปอยู่ทุกวันเลยอะนะ คือล็อกตัวหนูเลยอะค่ะ นั่นแหละแล้วก็เขาก็กลับช่วงประมาณประมาณเดือน มกราโทษทีเด้อหนูเป็นหวัดแล้วคราวเนี้ยพอเสร็จปุ๊บมกรา เขาก็กลับไปอิตาลีแล้วคราวเนี้ยหนูก็โทรคุยกันเรื่อยๆนะพี่แต่หนูจะบอกว่ามันเป็นความบังเอิญอีกอย่างด้วยก่อนที่หนูจะเจอเขาอะ วันนั้นอะวันที่เราจะเจอกันวันแรกอะ คืนก่อนหน้าหนูฝันหนูได้ขี่พญานาคตัวสีเขียวพี่ลงทะเลอุ้ยพูดแล้วหนูขนลุกหนูจะเล่าให้ฟังหนูเล่าให้พี่พาวที่รู้จักกันเนาะ เขาบอกระวังนะจะเจอคู่คู่แล้วหนูบอกไม่ไปแล้วพาสปอร์ตหนูเมื่อก่อนหนูเคยไปอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมหนูจะฉีกทิ้งอยู่แล้วพี่หนูก็ไม่ฉีกนะแล้วคราวเนี้ย หนูฝันแบบนี้แล้วแล้วหนูก็มาเจอคนนี้ แล้วก่อนหน้าที่หนูจะเจอคืนนั้นหนูพลาดไปสามคน เจอแต่คนน่ารักเลยนะแล้วหลายประเทศด้วยแล้วก็โดนผู้หญิงตัดหน้าไปอย่างเงี้ยจนมาเจอมาเจอคนเนี้ย แล้วก็ติดกันไปเลยนะแบบว่าไปอยู่กับเขาแล้วเขาก็ติดโทรโทรมาติดต่อกัน แล้วหนูก็คุยกันนะนะหนูก็ไม่กล้าขอเงินเดือนกับเขาหรอกแล้วผลสุดท้าย เขาก็บอกว่าจะให้หนูอะมาหนูบอกฉันให้ฉันมาต่างประเทศไหมหนูก็อยากไปอยู่อีกรอบหนึ่งเนาะคราวนี้คือแบบ หนูไม่ปล่อยแล้วอะแล้วหนูก็หลงเขาด้วยอะแล้วเขาก็หล่อ <laughs> มันน่ารักนะหนุ่มอิตาลีอะพี่แล้วมันก็เลยแบบว่ามันคิดถึงกันนะเนาะมันมันเริ่มจะรักเขาแล้วล่ะ แต่ว่าเขาบอกว่าทำงานบาร์ห้ามหลงรักลูกค้าเด้อหนูก็ไม่ไม่สนแล้วเนาะนะวินาทีนั้นนะพี่จ๋า แล้วอ่ะ หนูก็เลยอ่าตัดสินใจให้เขาทำเรื่องทำอะไรนะ ก้อนแรกที่หนูหนูขอเงินกับเขาอะพี่ขอเงินห้าหมื่นพี่เขาเหวอเลยนะทำไมเธอขอเยอะขนาดนี้คือเงินเดือนจะตั้งเงินเดือนเลยไงพี่ เพราะว่าหนูก็ไม่รู้นะเพราะว่าอิตาลีเขาก็เงินเดือนเท่ากันแต่ว่าแฟนหนูเขาเป็นพนักงานบริษัทเงินเดือนไม่เท่ากับแฟนเก่าอะหนูก็ว่ามันเยอะเหรอถ้าไม่ไอ้นี่ไม่เป็นไรฉันก็ทำงานเขาก็พยายามนะพี่ เอาหนูมาแต่ว่าเขาไม่เที่ยวทั้งเดือนเลยคือว่าตอนนั้นเขาอยู่กับพ่อกับแม่เขา แล้วหนูก็มาเที่ยว holiday สามเดือนแรกอันนี้เริ่มแล้วนะ สามเดือนแรกที่หนูมาเที่ยวที่นี่นะคะ ครั้งแรกเขาไปรับหนูที่สนามบินมิลาโนเนาะแล้วคราวเนี้ย บ้านเขาอะมันเป็นแต่ภูเขาพี่จ๋าหนูคิดในใจไอ้นี่เอากูมาฆ่าหรือเปล่าเพราะว่าเป็นแต่ป่าแต่ดอยแล้วมันก็มืดเนาะ บ้านเขาอยู่บนดอยเลยนะพี่คือบ้านเขาทำไร่องุ่นหนูก็เริ่มกลัวนะว่าเอ๊ะไอ้นี่เอากูมา มาฆ่าหรือเปล่าอะไรวะหนูก็ตกใจแล้วคราวนี้พอแล้วความเปิดนะพี่หนูก็ลงจะลงรถเขาบอกจะลงไปไหนก็จะไปเปิดประตูให้บ้านฉัน ประตูเปิดเอง <laughs> หนูก็หัวเราะหนูก็บอกว่าอันนี้คือดอกที่หนึ่งคือเราเปิดแล้วเราไม่รู้อ่ะหนูก็มาถึงที่นี่เนาะ มันเป็นบ้านบนดอยอ่ะเป็นบ้านบ้านนอกพูดง่ายๆบ้านนอกเลยล่ะแม่ผัวก็จะหัวโบราณนั่นแหละแล้ววันแรกนะ ที่นางลูกสะใภ้ไทยมาถึง <laughs> มาถึงบ้านเขาสี่ทุ่มอยากอาบน้ำจ้า บ้านเขามันไม่ได้ทำ น้ำร้อนอัตโนมัติไอ้แบบว่าอัตโนมัติเนาะเหมือนในไทยแลนด์อ่ะคือเปิดปุ๊บร้อนเลยแต่ที่เนี่ยมันอยู่บนดอยมันต้องทำเครื่องเครื่องทำงานก่อนแต่เขาก็ไม่ว่าให้นะมาเที่ยวสามเดือนแรกแต่หนูอะก็ติดอาบน้ำทั้งเช้าแล้วก็ตอนเย็นเนาะเมื่อคืนอาบสี่ทุ่มตอนเช้าหกโมงอาบอีกแล้วเหรอแล้วเนี้ยถึงเวลากินข้าวนะก็พูดภาษาเขาไม่รู้เรื่องหรอกพี่พูดผ่านโทรศัพท์เอา ได้เสียกันเดี๋ยวหนูจะบอกให้เราได้เสียกันผ่านโทรศัพท์แอปนะคะเพราะสามีพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลยหนูยังพูดพอได้ หนูก็มาอยู่ สามเดือนแรกโอเคมาก perfect เลยพี่แบบพ่อแม่สามีน่ารักเพราะเราไม่ได้อยู่ตอนนั้นเรายังไม่มีลูกเนาะ พอเราเริ่มมาอยู่จริงๆเนี่ย พอเรากลับ กลับไปเที่ยวไทยอีกใช่ไหมคะแล้วอีกรอบนึงเราจะกลับมาอยู่จริงๆแล้วอันนี้แหละรอบมาอยู่จริงๆละ ปีแรกเนาะ เรามาอยู่แล้วคราวนี้หนูก็เริ่มท้อง นี่แหละมันเริ่มมันเริ่มมาละคราวนี้คือเราก็รู้ว่าเขาก็เป็นห่วงเป็นคนจุ้ยจุกจิกเนาะแม่ผัว หนูก็ไม่อยู่หนูเริ่มท้อง แล้วเราย้ายบ้านมาอยู่อีกหลังแล้วนะพี่หนูมาอยู่หลังใหม่แล้วอีกชั้นบนเนาะบ้านหลังเดียวแต่ว่ามีสองชั้นนะคะอพาร์ตเมนต์ข้างบนเป็นของหนูกับสามีข้างล่างก็พ่อปู่แม่ย่าอยู่ คราวนี้ค่ะเราจะเริ่มมาอยู่กันจริงๆละปีแรกเริ่มละ ความจู้จี้จุกจิกการพูดเยอะๆพูดมากๆสั่งอะขี้สั่งอะ พอหนูท้องแล้วหนูอะมันร้อนมันหน้าร้อนนะมันเข้าเริ่มเข้าหน้าร้อน ท้องเนาะเราหลับอยู่พี่แล้วประตูบ้านหนูก็ไม่ไม่ปิดเออปิดแต่ไม่ได้ล็อกไงคะ เขามาถึงอ่ะเขาแบบเขาปิดปิดพัดลมเราเลยเรากำลังนอนอ่ะแล้วบอกว่า แล้วเขาก็ทำเราตื่น แล้วแบบเราก็ตกใจแล้วว่าทำไมมาปิดพัดลมเขาบอกว่าเดี๋ยวจะไม่สบายอะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ยเปิดหน้าต่างเอาบางทีเราเปิดหน้าต่างจะให้ลมขึ้นเขาก็เอาไอ้เนี่ยลูดลงคือแบบ บ้านเขามันเป็นอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าใจเราอยากเย็นๆเราก็เปิดอะไรนะ ประตูหน้าต่างให้มันโล่งๆให้ลมมันโกกใช่ไหมอันนี้คือเอาเปิดหน้าต่างก็จริงแต่เอาไอ้ที่ลูดอะรูดลูดกันแดดอะปิดแต่ว่าปิดอย่างนี้กูก็ร้อนอยู่ดีอะเราเราท้องด้วยเนาะมันเริ่มสะสมแล้วคราวนี้มันเริ่มละแล้วคราวนี้เราหลับอยู่บางทีบางวันอะเรายังไม่ทันตื่นอะขึ้นมาจะเรียกดีๆไม่ได้มาดึงขาอย่างเงี้ยพี่มันมีนะแบบมันมันเล็กๆนิดๆหน่อยๆเนาะมันเริ่มสะสมกับแม่ผัวเนี่ยนะ แล้วคราวนี้ หนูอ่ะมันจะมีมันมีแล้วคราวนี้มีงานจะไปกินงานวันเกิดเพื่อนหนูก็ใส่ชุดตามที่หนูใส่อ่ะเนาะมันก็ไม่ใช่ โอ้ยเขาเดือดร้อนเลยนะใส่ชุดนี้นะมันไม่ดูไม่ดีมันไม่สวยนะเห็นไหมท้องมันเห็นท้องใหญ่เอาก็กูท้อง หนูก็ยังไม่พูดหนูไม่ทำอะไรพี่จ๋าร้องไห้แต่งหน้าเสร็จแล้วแม่ผัวมาขึ้นมาตำหนิแล้วคนท้องใช่ไหมจิตมันก็อ่อนอยู่แล้วอ่ะ ตำหนิเราแต่ผัวเขาแก้ต่างให้ตลอดนะว่าจะไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไอเนี่ย แล้วคราวเนี้ยมันเหมือนคนเริ่มเริ่มเริ่มเป็นไอ้นี่ละหนูว่าหนูว่าหนูต้องเป็นไอ้นี่อะไบโพล่าแบบโรคซึมเศร้าอะไรสักอย่างเนี่ยนิดหน่อยก็ร้องไห้แบบเก็บกดบางทีอะตอนท้องอะหนูอะเดินเข้าไปในป่าเลยนะป่าป่าดอกไม้ที่หนูไปเก็บที่สวนอะหายไปเลยคือแบบเบื่ออยากนั่งเฉยๆไม่ ไม่อยากรับรู้ไม่อยากรับฟังอะไรโกรธโมโหขังตัวเองอยู่แต่ในห้องเขามากดกิ่งอะไรหนูก็ทำทำเหมือนตัวเองไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่อยากพูดไม่อยากเจอเริ่มเกลียดอะไรอย่างเงี้ยนะ จนกระทั่งคลอดลูกเนาะคลอดลูกอะไรแล้วมันก็มีเล็กๆน้อยๆจู้จี้จุกจิกคนเฒ่าคนแก่อะแล้วคราวเนี้ยเขาต้องทำอย่างนั้นได้อย่างนี้นะคอยสั่งนะต้องกินนี้นะ โอ้ยพี่จ๋าเราพูดอะมันเป็นประโยคสั้นๆแต่เราจะอยู่ให้ถึงยังไงให้มันผ่านไปแต่ละวันนะ นั่นแหละจนแบบว่ามันก็สะสมกันมาตั้งแต่ปี ปีนู้นตั้งแต่หนูท้องเนาะจนหนูคลอดลูกได้มาสี่ปีอะเออเกือบสี่ปีละ พี่รู้ไหมมันสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเรื่องกระจุกกระจิกเรื่องเสื้อผ้าเรื่องรีดผ้าเรื่องทำงานบ้านเรื่องทำอย่างนั้นอย่างนี้ฉันนะทำอย่างนี้เธอทำอย่างนี้นะมันเป็นแล้วคราวเนี้ย เราก็ไปช่วยงานอะไรเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนไม่พูดเนาะหรือว่าเราทำอะไรเราก็ไปร้องไห้กับสามีสามีก็จะลงไปว่าให้แม่เขานะเขาลงไปว่าแทนหนูทุกรอบเลย แล้วคราวเนี้ยเราก็ไม่อยากจะเอาเรื่องอย่างเงี้ยพูดให้ผัวแล้วเนาะเพราะว่าเราได้ยินแล้วเขาเวลาเขาด่ากันแล้วเขาด่ากันดังนะผัวหนูอะถ้าเขาโมโหเขาผัวหนูเป็นคนใจเย็นนะพี่แล้วคราวเนี้ยเขาด่าด่าดังมีครั้งหนึ่งคืออดไม่ได้แล้วเขาถีบประตูอะแตกเลยผัวหนูอะ เขาโมโหให้แม่เขาตีแม่เขาไม่ได้เขาก็เลยตีหนูก็กลัวเนาะมันจะไปตีแม่มันหนูก็ไปโดดห้าม แม่มันก็ปากก็อย่างนั้นอะ คือแบบพี่จริงๆนะ สะใภ้อิตาลีหนูเคยมีแม่ย่าในทะเลนะเขาก็ไม่จู้จี้จุกจิกแบบนี้นะแต่อันนี้เราคงจะอยู่ด้วยกันด้วยแหละเรามันก็เลยแบบเป็นอะไรเหมือนคนเป็นโรคจิตอะบางวันนะ หนูอะกลายเหมือนคนติดเหล้าอะพี่หนูดื่มนะ ดื่มแล้วไปนั่งร้องไห้หน้าระเบียงตอนดึกๆอะผัวหนูก็หาหนูไม่เจอว่าเป็นอะไรหนูก็บอกไม่อยากจะไม่อยากจะพูดแล้วนะเขารู้เลยว่าหนูมีปัญหากับแม่พอตกเช้ามาผัวหนูก็ไป หาเรื่องทะเลาะกันแบบมันไม่จบไม่สิ้นมันเป็นอย่างเงี้ย ครั้งนึงก็ไปเที่ยวกันที่ทางใต้อะ กับญาติพี่น้องอะนะถ้าเพราะว่าแม่เขาเป็นคนทางใต้อิตาลีเนาะบ้านเขาติดทะเลหนูก็ไปแล้วคราวเนี้ย โอ้ยแล้วก็ไปทะเลาะกันอีกพี่ผัวหนูก็ออกให้แทนเมียหนูไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเพราะความจู้จี้จุกจิก เราไปเที่ยวเราไปซะเรียกให้หนูไปรีดผ้าผัวหนูก็ด่าแม่มาเลยเนาะเนี่ยเราเอาครอบครัวมาเที่ยวเราไม่ได้ไปทำความสะอาดบ้านหรือไปทำอย่างนี้ผัวเราว่านั่นแหละหนูก็เลยว่าฉันเบื่อไม่อยากอยู่แล้วอิตาลีพ่อมันเริ่มเก็บกดหนูก็พูดกรอกหูทุกวันนะหนูไม่อยากอยู่แล้วหนูอยากจะกลับไปอยู่ประเทศไทยหนูก็บอกแล้วฉันอยู่ไม่ได้แล้วฉันไม่ชอบแม่เธอฉันเกลียดฉันเกลียดแม่เธอหนูก็พูดแล้วหนูเกลียดเพราะเราทะเลาะแต่พ่อปู่ดีนะไม่พูดเลย เกลียดแล้วคราวเนี้ยมันเกลียดเลยนะพี่เราใช้คำว่าเกลียดเลยแค่ยินแค่ได้ยินเสียงคือแบบดูเกลียดเกลียดแบบเข้าไปในหัวใจเลยนะแบบไม่ชอบอ่ะแล้วคราวเนี้ยเราเริ่มแบบว่า โรคจิตอะพี่เราอะรู้เลยว่าตัวเองเป็นคนที่สุขภาพจิตเสีย กลายเป็นคนที่พูดพูดไม่ดีอะพูดก้าวร้าว แล้วก็พูดไม่เพราะพูดอะไรแบบชอบแช่งอะแช่งให้แม่มึงตายไวๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีรูปเขาติดเวลาคนที่นี่เขาติดเขาจะเอารูปที่ติดไอ อะไรนะหมู่บ้านเนาะอย่างโคมูเน่เขาเรียกอะไรวะอำเภอเนาะลืมไปเลยไอ อำเภอแล้วหนูก็จะพูดขึ้นมาแล้วพูดให้ผัวหนูว่าได้ยินเมื่อไหร่เขาจะเอารูปแม่มึงมาติดบ้างเนี่ยตายแล้วอย่างเงี้ยกูจะหนูก็บอกกูจะฉลองแต่ <laughs> หน้าบ้านหมู่บ้านยันไปถึงบ้านเลยนะมันก็บอกว่าอย่าพูดอย่างนี้เขาก็ไม่ถือหนูนะผัวหนูอะเขาก็ไม่ว่าให้หนูแต่เขาก็สอนหนูว่าอย่าพูดแฟนหนูอายุอ่อนกว่าหนูสองปีตอนนี้ หนูย่างสามสิบแปดเขากำลังสามสิบหกเนาะ นั่นแหละหนูแก่กว่าเขาสองปี แล้วคราวเนี้ย เขา ก็แหละหนูก็ทะเลาะทะเลาะกันมาเป็นอย่างเงี้ยมีพี่รู้ไหมมันระเบิดวันไหนที่หนูบอกกับพี่อะที่มันระเบิดก็คือมันอัดอั้นมาหลายปีมันมาระเบิดเมื่อต้นปี เมื่อมกราที่ผ่านมาปีนี้แหละหนูจะเล่าให้ฟัง วันนั้นมันมีอยู่ว่า หนูอ่ะ เอาลูกอ่ะนั่งกินข้าวอย่างเงี้ยเวลาสองทุ่มเนาะสองทุ่มเสร็จเอยสองทุ่มกว่าเอยสองทุ่มประมาณสองทุ่มอยู่ แต่แม่ย่าเขาจะนอนไวที่เนี่ยเขาเป็นผีบ้าเขาชอบนอนนอนไวสองทุ่มแล้วแล้วชอบสะดุ้งตื่นตอนตีสองคนเดียวนอนไม่หลับเป็นอย่างนี้ตลอดแล้วคราวเนี้ยวันนั้นสองทุ่ม ลูกหนูเขากินข้าวอะไรเสร็จแล้วแล้วมันเด็กอ่ะมันกินแล้วมันกระโดดแล้วมันเล่นอ่ะพี่แล้วมันอ้วกออก แล้วจมูกก็คัดแล้วมันอ้วกออกเนาะหนูก็ไล่เก็บเนาะแล้วมันอ้วกมันก็ร้องไห้เด็กมันตกใจหนูก็ รู้ว่าไปไปอาบน้ำหนูก็เอาไปอาบน้ำคราวนี้มันร้องไห้กรีดเสียงดังลูกหนูมันไม่ยอมขึ้นจากน้ำมันจะเล่นน้ำ แล้วแม่ผัวหนูอ่ะเปิดประตูขึ้นมาทำไมลูกเป็นลูกทำไมร้องไห้อย่างนี้เกิดอะไรขึ้นเอายาให้มันกินแล้วมันจะได้เจ็บตรงไหนเพื่อหนูบอกว่ามันอ้วก แล้วคราวนี้เขาก็ยังพูดแบบเสียงดังแล้วหนูคราวนี้หนูก็ระเบิดวันนี้เลยหนูก็บอกฉันบอกว่ามันอ้วก มันอ้วกจะให้กินทำไมไม่ให้กินเธอพูดไม่รู้เรื่องเหรอฉันเอาเขาอาบน้ำพูดกับฉันดีๆหนูบอกทำไมต้องพูดดีๆเพราะเธอมาตะโกนใส่ฉันแล้วคราวนี้หนูก็ใช้คำหยาบสบผบทภาษาบ้านเขาแล้วมึงนี่เป็นแม่ผัวที่แย่มากและนิสัยไม่ดีเหี้ยด้วยออกประตูออกประตูบ้านกูไปเลยวันนั้นหนูก็บอกว่า เอาเอาทุกอย่างอะที่ เขาภาษาบ้านเขาที่มันไม่ดีอะหนูก็พูดหมดแล้วเนาะหนูก็บอก เออแล้วคราวนี้เขาก็เถียงยืนเถียงกันหนูนะยืนเถียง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 กันด่ากันนะพี่พูดง่ายๆด่ากันนะ เธอได้นะเป็นไออะไรนะเป็นลูกสะใภ้ฉันบอกอะไรเธอทำทำไมกูต้องฟังมึงอะไรประมาณเนี้ยมึงไม่ใช่แม่กูหนูก็พูดเลยเนาะพ่อแม่กูยังไม่เคยพูดแบบนี้กับกูเลย หนูก็พูดภาษาบ้านเขานะพ่อแม่กูยังไม่เคยทำให้กูแบบนี้เลยบีกับมึงก็ทำให้กูร้องไห้ตลอดเวลาเลยทำให้กูเสียใจทำไมไม่คิดว่ากูเป็นคนในครอบครัวบ้างทำไมต้องมาเอออะไรนะกดดันกูตลอดเลยกูเครียดมาหลายรอบวันนี้กูไม่ยอมแล้วดูอะคือระเบิดแล้วอะเนาะ คราวนี้ขึ้นเสียงกับฉันเหรออะไรประมาณนี้แล้วเขาก็พูดขึ้นเสียงอะไรกับฉันแล้วเขาเอามืออะพี่จ๋า เอามือมาตีหนูอะตีไหล่หนูปักกันนะ คราวนี้นะหนูก็พบทคำพามามึงตีกูเหรอคำนี้คือพูดภาษาไทยหนูจำได้แล้วหนูคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วตอนนั้นเราหนูสั่นแล้วหนูก็ล่อลูกกุยนะนะภาษาบ้านเราว่ากลับบ้านแล้วทุบกลางหลังเขาแรงๆแล้วสามทีอึกอึกอึกคือแบบดังอักเลยนะพี่แล้วเขาก็บอกว่าเธอตีแล้วผัวหนูก็ไม่อยู่แล้วหนูบอกมาเลยเอาไหมไอ้อีกไหมหนูก็มันแล้วนะเขาได้หนูทีเดียวแล้วหนูก็ล่อเขาจนจนอีกสักแป๊บนึงลูกหนูเขาก็ช็อกกันแต่ว่ามันเลย เสียอย่างหนึ่งหนูก็คือแบบแสดงกิริยาต่อหน้าลูกวันนั้นหนูก็เสียใจมากเลยนะพี่แล้วคราวเนี้ยเขาก็กลัวหนูเนาะแล้วคราวเนี้ยหนูก็ด่าเขาสบผบท ด่าเลยหนูก็บอกว่ากูมาอยู่นี่นะกูเป็นในฐานะลูกสะใภ้นะไม่ใช่คนใช้หลายรอบแล้วนะมึงนะกูอดไม่ได้แล้ววันนี้เป็นไงก็เป็นกันรอผัวกูบอกกูจะบอกให้หมดเลย ถ้าอยู่ไม่ได้ฉันก็จะขายบ้านย้ายไปอยู่ที่อื่นหนูก็โมโหหนูก็พูดหมดเลยเนาะและอีกสักพักนึง เขาก็คิดอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาบอกว่าทุกอย่างที่ฉันทำนี่นะฉันรักเธอฉันไม่ได้คิดอะไรไม่ดีกับเธอเลยฉันคิดว่าเธอเป็นลูกฉันคนหนึ่งหนูบอกการกระทำกับคำพูดอ่ะใครก็พูดได้ดูการกระทำได้เหมือนรักคนรักกันไหม มึงเกลียดกูก็บอกมาสิอะไรประมาณนี้นะแล้วจากนั้นเขาบอกไม่ใช่ฉันรักเธอแต่ว่าฉันอยากจะพูดกับเธอบางทีเธอพูดไม่รู้เรื่องไม่ฟังบอกก็เธอพูดอย่างเงี้ยแหละ ลูกเขาอ่ะสามสี่คนละไม่มีใครเอาเขาสักคนเลยนะพี่ แล้วยิ่งลูกคนเล็กสุดอ่ะ บ้านนี้มีลูกผู้ชายสามผัวหนูเป็นผู้ชายคนที่สามมีน้องสุดท้องอีกคนหนึ่งเป็นคนที่สี่ผู้หญิงอ่ะ แม่เขามีปมด้อยลูกคนที่สี่ไม่เอาเขาเลยไปเที่ยวหาลูกสาวไม่ยอมเปิดประตูอันนั้นเขาได้ผัวมุสลิม เขาไม่ให้เอาพ่อเอาแม่เลยนะไม่เอาเลยแล้วคราวเนี้ย หนูก็บอกก็เพิ่งทำตัวอย่างเงี้ยลูกเลยไม่อยู่สักคนเลยทุกวันนี้ได้กินกับใครกับกูเนี่ยหนูก็พูดแบบประมาณบ้านเรานะได้กินกับฉันเนี่ย ก็พูดเขาขอโทษหนูเนาะคือแบบมันสุดแล้ว คราวนี้ก็พากันร้องไห้พี่จ๋าเขาก็บอกว่าฉันขอโทษฉันไม่ได้คิดแบบนั้นกับเธอแต่ว่าฉันเป็นคน พูดอะไรแบบเนี้ยแล้วหนูก็บอกหนูอึดอัดอึดอัดมากๆเลยเพราะเธอทำอย่างนี้กับฉันฉันไม่ชอบฉันอึดอัดแล้วเขาก็พูดนะฉันรักเธอฉันฉันขอโทษฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วฉันขอโทษนะ แล้วก็เขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนปรุงเปลี่ยนนิสัยเขาจะไม่ทำแบบนี้แล้วฉันขอโทษที่ทำให้อึดอัดอะไรหลายๆเรื่องอะเนาะพูดอย่างเงี้ยหนูก็ยังแบบ อยากจะร้องไห้เนาะ <coughs> เพราะว่ามันมันตื้นตันนะพี่จ๋า เออนั่นแหละแล้วก็ <coughs> ปรับความเข้าใจกันแล้วก็คุยกันในคืนนั้นแหละนะ แล้วคราวนี้เขาบอกเออจะกินชากินอะไรไหมฉันจะทำให้เธอหนูบอกไม่กินในใจพี่จะแอบเอายาฆ่ากูเปล่าวะ <laughs> หนูก็ยังคิดระแวงก่อนนะแต่แล้วตั้งแต่วันนั้นนะพี่จ๋ามันไม่ใช่ว่าเราพูดกันแล้วแบบว่าเราเคลียร์กันจบเลยนะ คือเขาทำจริงๆ แล้วคราวนี้พอตกเช้ามาเนาะ ไอตอนเช้ามา เขาก็บอกว่าวันนี้จะไปรับหลานเธอจะไปกับฉันไหมหรือเธอยังโกรธฉันอยู่หนูก็บอกฉันไม่โกรธเธอแล้วเรื่องของเมื่อวานหนูก็บอกว่าแต่ฉันแค่น้อยใจเขาพูดออกมาหมดแล้วสิ่งที่ฉันคิดหนูก็พูดเนาะเขาก็บอกดีใจแล้วที่เธอพูดมีอะไรก็พูดเลยเขาแล้วคราวเนี้ยเดี๋ยวเราไปรับหลานกันแล้วคราวเนี้ย ตั้งแต่วันนั้นอ่ะ กลายเป็นหนูนี่แหละชอบสั่งคำสั่งเขาตั้งแต่วันนั้นมันกลับกันเด้อพี่สาพี่จ๋า นี้นะหนูก็เลยนั่งในรถนะหนูก็ ทะเลาะกันอย่างเมื่อคืนเนาะแล้วคราวนี้เราขับรถไปรับลูกกัน แล้วคราวนี้หนูก็เลยว่ากับเขาว่าแม่ย่า เธอจำไว้นะฉันน่ะรักเธอเหมือนแม่เธอใครจะมาให้เธอพึ่งเธอจะพึ่งพาใครได้ลูกเธอไม่เอาเธอหรอกหนูก็พูดความจริงอะเนาะเขาก็แบบแบบมาน้ำตาคลอคอนะ ลูกเธออะถ้าเขาเอาเธอจริงอะ เธอไปเที่ยวหาเขาไปถึงบ้านอะเธอไม่ต้องหอบข้าวหอบของกลับมาเหมือนเดิมหรอกเพราะเขาไม่เปิดประตูเขาไล่อีกต่างหากพี่จ๋านั่นแหละหนูก็บอกเขาไม่ได้รักเธอเหมือนแม่เขาไม่เอา แล้วคราวเนี้ยเวลาเธอมีอะไรเธอมีปัญหาไปหาหมอไปโรงพยาบาลก็ฉันกับแฟนนี่แหละรถปอติ๊กตึงอะมาเอาอะคราวที่แล้วอะโหใจไม่ดีพี่จ๋า นึกว่าจะได้ฉลองซะละไม่ได้ฉลองสักทีวะ <laughs> ณตอนนั้นนะนะแต่ว่าเราใจหายจริงๆแล้วถึงเวลาจริงๆอ่ะหัวเราะไม่ออกเด้อเราก็ใจเสียเนาะ นั่นแหละจากวันนั้นมาเนาะไม่ไม่กี่เดือนนะเราก็ปรับความเข้าใจกันแล้วทุกวันนี้นะเวลาเขาจะพูดอะไรแล้วเขาจะสั่งคำสั่งเขาจะมองหน้าหนูนะว่าหนูพอใจไม่พอใจเขาจะรู้เลยนะ เวลาแล้วเขาก็ชวนเพื่อนชวนอะไรมาให้หนูกินข้าวกันแล้วเขาก็ทำแล้วหนูก็ทำช่วยกันอย่างเงี้ยนะแล้ววันนั้นเขาหลุดปากเขาเกือบจะพูดไปแล้วว่าหนูกับเขาทะเลาะกันแล้วคราวนี้เขาหันมามองหน้าหนูคือมองหน้าคือรู้แล้วอะว่าแบบเออไม่ไม่สมควรพูดเพราะหนูไม่ชอบให้พูดเรื่องครอบครัวเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ไปเมาส์กันแต่ฝรั่งเขาขี้เมาส์นะพี่เขาขี้เมาส์จะตายเหมือนเรานี่แหละแล้วคราวเนี้ย หนูก็ไอ้นี่เนาะ ทุกวันนี้ก็สบายใจเวลาจะทำอะไรหรือจะไปไหนนะหนูก็จะขอก็จะบอกเขาตลอดนะแล้วพ่อปู่หนูเป็นอะไรที่ดีพี่จ๋าไม่ปากกลัวเมียไม่ไม่เหมือนไม่มีปากอะพี่ เมียสั่งอะไรก็ไปซ้ายไปขวาอย่างเงี้ยไปหมดเลยอันเนี้ยคือพ่อปู่แต่ว่าแต่ก็ดีเขาก็เชื่อฟังเมียนะเขาเป็นคนขยันมากแล้วแม่ย่าหนูทุกวันนี้นะคะเขาก็ นิสัยเขาดีขึ้นเนาะเขาก็เริ่มแก่แล้วเนาะทุกอย่างอะไรทุกอย่างทำอะไรให้มัน แบบว่าเริ่มเริ่มดีอะดีแล้วอะค่ะแล้วความรักที่เขาให้มาก็คือรักจริงๆไม่ได้แบบรักหลอกๆอะเนาะเดี๋ยวนี้เริ่มมีเงินมีอะไรมาให้เมื่อก่อนโอ้ยขี้ตะดีพี่จ้าอะไรก็ของแบบว่าใช้แล้วอะเอามาให้อ่ะหนูก็ไม่เอาเนอะ แบบว่ามันมันเก่าแล้วแม่เสื้อผ้าอะไรตั้งแต่สมัยที่เขาใส่แล้วก็จะมายกให้หนูหนูก็ไม่เอาอะเนาะเราไม่ชอบเดี๋ยวนี้คือแบบเดี๋ยวนี้ถ้าเห็นหน้าหนูนะ คือคุยกันเล่นกันหนูจะไปเดินห้างไปอะไรหนูก็หยิบใส่เขาก็จ่ายเขาก็คุยกันแบบว่ามีอะไรก็เริ่มคุยกันอะไปมาเขาก็บอกกับเพื่อนเขานะเดี๋ยวนี้ฉันรักเขาเหมือนลูกสาวฉันจริงๆนะ เขาเป็นคนดีมากเลยอะไรเงี้ยคุยกันมีอะไรก็มีแต่หนูแล้วก็ลูกหนูก่อนจะให้หลานอะคนแรกแล้วก็มาหนูแล้วค่อยมาให้ลูกชายลูกชายเขาคนสุดเออคนที่สามเนี่ยนะเออนั่นแหละตอนนี้ก็ทุกอย่างลงตัวแล้วค่ะ แต่วันไหนที่เลือดจะไปลมจะมาก็มีเป็นที่แต่ว่าก็หนูก็เอาอยู่คือเอาอยู่นี่หมายถึงว่าเวลาเขาจะพูดอะไร แบบว่าพูด บ่นๆอะไรอย่างงี้นะ หนูก็จะเบรกเขาละเขาก็จะเริ่มหยุดละเขาก็เริ่มตัดเป็นหัวเราะอย่างเงี้ย เออนั่นแหละอันเนี้ยก็ก็ใช้ชีวิตกันมาตอนนี้ก็อย่างนี้แหละค่ะเขาก็ป่วยออดๆแอดๆเนาะ นั่นแหละเพราะว่าตอนนี้สามีหนูก็ happy ทุกอย่างไม่ต้องมาฟังเรื่องแบบว่าให้ปวดหัวเหมือนเมื่อก่อนตุ้มตอนนี้เคลียร์ละโล่งเลยพี่จ๊ะมันโล่งแท้ๆเด้อเพราะว่ามันอึดอัดเพราะเราต้องคอยระแวงจะมาบ้านกูเมื่อไหร่วะจะมาเปิดดูนั่นดูนี่กูทำความสะอาดเปล่าวะเดี๋ยวนี้สบายพี่หนูอะอยู่แบบสบายหนูก็เลยคิดในใจโอ้ชอบความรุนแรงก็ไม่บอกเนาะรู้งี้เปิดตั้งแต่ตอนแรก <laughs> อย่าไปทำอย่าไปหาทำเด้อฝรั่งมันก็ไม่เหมือนกันทุกคนเนาะแต่อันเนี้ยมันคือสุดๆแล้ว เขาทำเราก่อนเนาะเราก็ทำแล้วอีกอย่างหนูเป็นคนไม่ยอมคนเด้อ โอ้ยอย่าไอ้นี่เด้อหนูไม่ยอม ขนาดผัวหนูยังไม่ยอมเลย พ่อแม่หนูยังไม่เคยทำเลยเนาะแล้วคราวเนี้ยเราก็นี่แหละพี่จ๋าอันเนี้ยก็คือเรื่องเล่าของหนูนี่แหละเด้อยาวหน่อยเด้อพี่จ๋านั่นแหละมีอะไร ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยเด้อพี่นั่นแหละหนูก็มีแค่นี้ละค่ะเรื่องเล่าของหนู จ้าได้เลยค่ะพี่จ๋า ตามสบายเลยจ้าโอเคไปหาหมอแล้วพี่เดินทางปลอดภัยหายไวๆเด้อโอเคค่ะตอนนี้กำลังรีดผ้าอยู่จ้า